สวัสดีชาว Socialcam ทุกคนนะคะ วันนี้พวกเราเพิ่งไปแข่งบอลมา เรามาคลายเครียดอยู่ที่เสื้อลมค่ะ มันมากเลยแต่เหนื่อย
เหนื่อยหรือหนาว
หนาวหนาวน้ำเย็นเย็นดูพี่นัทนะคะ
อุ่นๆนี่มา
รอหล่อหันหน้าหน่อยหันหน้า
หนาวมากครับหนาวมาก
นกเกอร์
เบเกอร์
ทักทายกล้องหน่อย
ทักทายหน่อยเร็ว ตอนนี้เราหิวข้าว
แม็ก เป็นไงบ้างแข่งบอลวันนี้
ตามนั้นครับ
<laughs> พี่หลินครับมือกลองประจำงานว่างั้นเถอะ โอ้ครับทำอะไรอยู่ครับ
เล่นเกมครับเล่นเร็ว
ไม่เล่นน้ำหรอครับ
หนาวครับ
อ๋อเปลี่ยนชุดเรียบร้อย
กินมาเมตรภาพ
อยากกินด้วยเว้ย
หิวหิวข้าว
อยากกินด้วยเว้ยกินไม่ได้
เนียน
ถ่ายมือกล้องให้หน่อย
เนียนมานี่เร็ว
กินน้ำเนี่ย
มึงเบิ้งกูว่ามันสีใช่กู
เนียนนั่น
ไปแล้วไง
เนียนมานะ
กล้องยังกล้องวิดีโอป่ะนี่
เอาไปนี่เอาไปนี่เสื้อผ้าไปนี่
อยากกิน